หลีกทางเด้อ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม พุ่งเลย พุ่งเลย พุ่งซี่ พุ่งเลยพุ่งซี่ เฮ้ยโอ้ย ขึ้นขึ้นแบบเทพอีกแล้ว ขึ้นแบบเทพ ปาเฮาลงไป ก็สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมตอนนี้ผมก็ มาอยู่กับ ทีมงานรถดั้มนะครับส่วนรถล่องก็ไม่ได้ไปนะครับยังไม่ได้ไป ยังยังเล่นอยู่กับรถดั้มอยู่ครับพี่น้อง ยังไม่เบียนะครับเดี๋ยวให้เบียก่อน <laughs> เบียมือใดละจิบกะดิไปทางคุณที่เขาละ เพราะว่างานตัวนั้นมันทิ้งไม่ได้หรอกครับเพราะว่าใบขับขี่เราก็มีแล้ว มาเล่นขอเล่นอันนี้อยากวางอยากเข้ากันนะครับ อยากอีกจักปีก็นะสันนี้ นี่ครับตอนนี้เราก็ผมก็มาอยู่กับทีมงานรถดำ ของ อ่า ผู้ใดคงกับบอกจัก ของเสียก๊อฟนะครับผม นี่ครับทีมงานเขา นี่ครับ ไปมาหลายหม่องหลายบอนพี่น้อง ยังบ่เคยพบพ่อผู้สาวโก้สำนางหุ่นแล้ว เมื่อวานก็ไปจัดขากระจกมาใหม่ครับนี่ ซื้อไส้ไปสั้นละพี่น้องของขวัญปีใหม่ แลนดินครับท่านผู้ชม แลนดินคือเก่าละ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับ วันที่สี่ที่จริงก็จะลงงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้ลง นะครับ ก็เลย เอาเป็นวันนี้นะครับ วันนี้ เปลี่ยนน้ำมันแมคโครพะนะ ล้างรถครับท่านผู้ชม เลียได้หุ่นนี่เบิ่งขัดซี่ในเวียงหุ่นอ่ะหุ่นเลีย <laughs> สากันหน่อยๆหนึ่งเว้ยไงกูนี่ก็ล้างมาแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัว รอใส่ดินต่อไปครับ เจอกันบนรถครับผม นี่ก็จะเป็นหน้ารถ นะครับ จะมีที่นอนด้วยนะครับเผื่อได้นอน เผื่อได้นอนเบาะนะครับ แอร์ก็จะ เย็นๆหน่อยนะครับความร้อนนะครับความร้อนรถก็จะประมาณนี้ นะครับดีที่ไม่ขึ้นเยอะ นะครับ ยังอยู่กับทีมงานรถดั้มนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ลมลมนะครับ ตรงนั้นก็ขึ้นยาก <laughs> มาดูยูสุเดก้านะครับสองร้อยห้าแรงนะครับ เขาขึ้นจากบ่อกันมาดูกันครับ ก็จะได้เงินท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ เที่ยวละร้อยกว่าบาทนะครับเสี่ยงกับรถพัง มากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องไปครับ ส่วนผมก็ทางนี้ก็กำลังจะถอยเข้ามือแมคโคร นะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับผมว่ามัน มัน ที่วางเลยท่านผู้ชม เราเอา เงินแสนนะครับเงินหมื่นเงินแสนมาเล่นกับเงินสิบเงินร้อย นะครับ หักมานี่ก็ โอ้เป็นพันนะครับท่านผู้ชม อย่างเพา เพาข้างนะครับเพาข้างเพาข้างอีซูนี่ก็ ที่ผมเห็นขาดวันนั้นก็ห้าพันนะครับ ห้าพันค่าแรงค่า น้ำมูกน้ำมันไปซื้อกันอยู่ตกหกพันหมุนตัว นะครับ แล้วก็ เพียงท้ายเพียงท้ายนะครับของผมนี่เป็นบ่อยคันแดงนะครับที่พ่อผมไปขับ ที่พ่อผมขับ นะครับคันแดงก็ เอาเปลี่ยนแต่ละเทียกับมีสองหมื่นละพี่น้องนะครับเออ ถามว่าคุ้มค่าไหมมันก็ใส่มามันก็ไม่ขาดเลยดอก มันก็ได้โดนอยู่ครับส่วนมันที่ขาด ต้องเพี้ยนเอาครับ ต้องรักษาเอา ดูแลเอาแต่อย่างว่าครับของมันอยู่ข้างใน อีกไป อีกแล้วปะเดี๋ยวเรามาขึ้นบ่อกันครับ มาดูกันว่าจะขึ้นได้ไหม เอ่อทางเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้ก็ เสี่ยงนะครับเสี่ยงกับแหนบครับ ลงมาอย่างเรียบร้อยว่าครูบ้านเนี่ย เสี่ยงกับแหนบครับ ตาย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 ดูครับผมจะออกตัวได้ไหมทีเนี้ย โอ้ได้อยู่ ของเขาคือไปได้วะของผมจะไปได้ไหม นี่ก็เป็นร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะครับของผมส่วนคันนี้ก็สองร้อยห้าไอ สองร้อยสิบนะครับ เจ โอ แปด จากเอ่ออู่อีสานใต้ดำแต่งนะครับ เทน้ำปากเอาบัวปากเอาดินะท่านผู้ชม นะครับ ที่เทอีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนของผมก็จะไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมว่า จะเทตรงไหนต่อนะครับเป็นยังไงมายังไงนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะค่อยๆอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับถึงแม้จะไม่มีคนดูก็ตาม นะครับ แต่จะมีคนถ่าเบิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมเอ้ยช่วงหน้านะครับ เอาจากคลิปละสิบนาทีพอนะครับผม มันจังได้พ่อจังได้เว้ากันโดนนะครับ หมุนป้าไปแล้ว นะครับ เจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับเอ้ยบ่บ่เอารถเอาให้มันจบคลิปนี้เลย เดี๋ยวจะไปจบอยู่ที่ที่เทนะครับท่านผู้ชม ดูทางลงไปนะครับ หัวรถนี่มุนเบิร์ดพี่น้องนะครับ หัวรถนี่คือแบบ กิ่งมงกิ่งไม้นะครับกระจงกระจกใส่มางามๆบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยถ้าเราจะเอามาทำเงินอ่ะ จะมาวิ่งงานทำเงินนี่คือ ไม่ได้นะครับ ถ้า คิดว่าจะมาหาเงินกระคักในถอดออกรถบ่ถอดออกก็แตกเบิดนะครับ นอกจากนะครับคนที่เขารักษารถดีๆนะครับ ถ้าเป็นอย่างของผมนี่แล้วเลย <laughs> อันนี้เที่ยวแรกของปีซื่อๆนะครับมันก็เลยยังดูดีอยู่นะครับ ก็ยังดูดีอยู่ แต่ถ้าเป็น เที่ยวหลังๆอ่ะอยากบอกอยู่ นะครับเทใส่น้อยนี่นะ เทใส่ครับเนี่ย ครับผม นี่ครับก็มาถึงที่เทแล้ว เปลี่ยนเกียร์ก่อนพี่น้องนี่ครับที่เท ครับผมครับ จัดให้ครับผม ยกขึ้นก้อนฝุ่น โอ้สายไฟทำตัวนี้ไหม ครับผมเรียบร้อยครับ สายไฟอยู่บนหัวครับ เอาจากรถครับเนี่ย
พ่อไปได้พระราถอยหน้าก็ไปแล้วนั่นได้ได้ความเพื่อ
ฟังพุ่นบ่
แม่นจักสามเที่ยว
จากสามเที่ยวอันทั้งหน้านี่พอแล้วบ่ครับอยู่นี่
ทั้งหน้าเอาอีกอยู่เอาหกรถทั้งหน้าหกรถ
เอาหกรถ อ๋อครับครับ
ทั้งหลังเอาสองรถก็สามรถกันมันได้ก็คือสามรถเลยนะ
ครับผมครับครับ
เอาทุกกลางพอเสด็จเทข้านเนี่ยพอเสด็จเทข้านไปยังสี่เนี่ย
อืม
ไปจะเอาหลอกกลางๆไปเลย
ครับครับ ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน นะครับ อาจจะบ่ทันได้มวนได้พี่น้อง เดี๋ยวกับมวนครับ อ่ามาอีกแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ